หวานซึ้งค่ะ คู่รักมาราธอนแต่งงาน 11 ปี คลั่งรักไม่แผ่วขาเตียงมั่นคงสุดๆค่ะ รักหวานมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายต้องยกให้คู่ของโย่งอาร์มแชร์กับก้อยวลัยลักษณ์ที่แต่งงานสร้างครอบครัวมาด้วยกันกว่า 11 ปีแล้วค่ะ และตอนนี้ยังมีน้องอบเชยเข้ามาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้อบอุ่นสมบูรณ์เพอร์เฟคมากขึ้นค่ะ ล่าสุดในวันครบรอบแต่งงาน 11 ปี หนุ่มโย่งได้โพสต์ภาพย้อนกลับไปวันที่รดน้ำสังข์เริ่มต้นสถานะสามีภรรยา พร้อมแคปชั่นระบุว่า 11 ปีที่มีเป็นคุณภรรยา คุณคือคนแรกที่ผมหลงรักในทุกๆวัน ทุกเช้า และเป็นคนสุดท้ายที่ผมหลงใหลในทุกค่ำคืน ตลอดเวลา 21 ปีที่เราคบกันมา ไม่มีวินาทีไหนเลยที่ผมไม่เคยหลงรักคุณ สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานที่ 11 ปีนะครับ คุณแม่คนเก่งของหนูอบเชย และภรรยาคนสวยของผม รักที่สุดในโลกเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ